สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงนะคะ ย่าชีก็เอาเข้าคอกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆ บินมาต่างจังหวัดนะครับผม มาดูพี่สาวเลี้ยงวัวนะ แม่ดานะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับว่าความเป็นอยู่ที่เขาอยู่อาศัยนั้นเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าติดตามอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ชมคลิปของพี่ท่านเลยนะ ครับผมครับ นี่ไม่รู้ว่าวัวส่วนรวมหรือวัวส่วนตัว น่าจะเป็นส่วนรวมเนาะนะครับ โอ้ย มีส่วนตัวแล้วนะ <laughs> หรือว่าของใครก็ไม่ทราบนะครับ ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ที่สละเวลาของท่านนะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง โอ้ มุกดาหารฝนตกมากเลยเนาะ แถวบ้านพี่ๆ ฝนตกกันบ้างไหม ตกได้ทั้งวันทั้งคืน นาข้าวนี่ท่วมหมดแล้วเนาะ ตกมา 2 วัน 2 คืนแล้วนะครับ ตอนนี้ท่วมจะถึงเถียงนาแล้ว ขนาดสูงขนาดนั้นนะ พี่ๆ ก็คงจะนึกภาพไม่ออก ว่าจะถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ว่าลูกสาวมันไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปนะครับ แต่น้ำนี่เยอะมากเนาะ มันระบายไม่ทันนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงแล้ว น้ำสายนี้นะครับ มันจะไหลลงแม่โขงนะ ไหลลงฝั่งนู้นแล้วนะครับ แม่น้ำโขงนะ ทางแถวประจบแถวลาวนั่นแหละ มันก็ระบายไม่ทันนะครับ เลยเป็นร่องน้ำยาวนะครับ ชื่อมันคือห้วยบางทรายนะ พอดีที่นาติดห้วยพอดีนะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วม เวลาไม่มีน้ำก็สูบจากห้วยบางทรายเนี่ยขึ้นมาใส่นา แล้วมันก็มีสระน้ำอยู่นะครับ ถ้ามันไม่ทะลุนะ มันก็เอาที่สระก็พอนะ แต่บางปีมันทะลุไปแบบนี้ น้ำมันแรงนะครับ ครับผมครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีเงินเยอะๆ นะครับ ที่สำคัญก็คือสุขภาพอะเนาะ ครับ ครอบครัวมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ